สวัสดีมนุษย์คนเรียนทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาเล่นลิงสกินใหม่นะฮะ collab กับ เอช โอ เค ใช่ไหม skin นี้หกเก้าเก้านะผมซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเป็น skin กันดั้มด้วยมาดูกันว่ามันจะแบบทุบโบบาโบบาติดคลิปบ่อยหรือเปล่านะสำหรับ skin นี้โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับผมผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ที่มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนและมี ไอ ดี ROV ให้เลือกมากมายเริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ บาทลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปส่วนใครที่อยากเติมคูปอง ROV ผมแนะนำเลยเพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเองใช้แค่เลข Open ไอ ดี เท่านั้นแถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้นเริ่มเกมแล้วนะครับผมมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คืออะไรท่าบินเหรอท่าวาร์ปหรือดูท่าวาร์ปก่อน เย่ เย่เคย มันอย่างเอาอ่ะท่านผู้ชมแม่งสวยจัดสวยอยู่นะ ไปเชื่อมต่ออีกครั้ง มา ทุบขี้อืมเออมันต้องอย่างนั้นดิมันต้องอย่างนั้น มันต้องคลี โอเค ฟาร์มเร็วๆฟาร์มไปค่อยๆฟาร์มไปฮะ ทำไมมันชอบงึกอ่ะ ทำไมตัวมันไหลๆอือ เนี่ยตัวมันแบบ ยึกๆนิดนึง มันเลยตีแบบตียึกๆนิดนึงนะฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่เหมือน skin นี้มันแบบว่า นะ รวบ เหมือนมันติดคีดีนะ <laughs> หรือเปล่า เฮ้ยคีทุกดอก มาหน้าน้ำตีเสียงเหมือนเสียงแบบเสียงโซ่อะแบบตรึงจะตรึง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคครับผม เบิร์ดเบิร์ด อ่าจะเล่นปะล่ะจะนัวปะล่ะจะนัวปะล่ะ จะนัวหรือยัง แงบ
รวมตัว
มันไม่รู้ว่าผมอยู่นี่แล้ว ผมแงบมาละ มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยเพนมา ป้าบป้าบป้าบ อืมไม่คิดเลยนะเมื่อกี้ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ้าป้าอาจจะว่านำดีนำซี เมื่อกี้เพลงครึ่งหลอดอยู่นะ นี่เพลงไปนู่นแล้ว เอาเอาเพื่อนเอา เอาเพื่อนเอา เอาเนี่ยเอาเอา โอเคได้มาละไปแล้วครับผม ไม่มีมานาแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วยป้อมเลน
<laughs> เขาออกเยอะขนาดไหนวะเนี่ยถุงมือเนี่ย
Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยตึมตึม ตึมตึม ตึม แต่มันคีบบ่อยอยู่นะเนี่ย เฮ้ยสวยดีว่ะสวยดีว่ะ เป็นลิงก็ต้องฟาร์มไปก่อนนะครับมันโหด late game นะฮะ
ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยตีดิ เฮ้ยได้อยู่ ยิงก็สวยดีครับ ยังไง วิ่งไปแล้ว อืม ยังไม่ได้ยังไม่ได้
รวมตัว
อันน่า ลงตัวแล้วเปล่าเฮ้ยเอาแล้วรวบฟลับ ไปเอาเลสดีกว่าเอ้ยมันบินมันบิน โอเคไปต่อครับผมดาบคลิเหรอมา เฮ้ยอัลติเมท เฮ้ยผมได้ติดปักปัก โอเค ปับปับนี่ไงอ้าวอ้าวอ้าวแล้วผมไม่ได้คิวโอ้โหอุตส่าห์ปักปัก โอ้โห อุตส่าห์แบบปกปักปกปักอะท่านผู้ชม
แนวป้องกันศัตรูหายไป
แต่รู้สึกว่าตีแรง
Super creep กำลังถูกส่งออกไป
<laughs> รู้สึกว่าตีแรงขึ้น ได้อยู่ครับผมได้อยู่นี่ผมมาแบบโซโล่แรงด้วยเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บเอ้ย ยกสวย
An enemy has been defeated.
อืออุตส่าห์คอมโบอย่างเต็ม <laughs> ไม่ได้อีกแล้วคิวเคิล
Your team has destroyed a tower.
มาลัดบูผมเนาะ
โจมตี Dark Slayer
ลาเซรีเหรออยากอยากได้กลางอ่ะผู้ชม อยากได้กลางอ่ะจ้า ป้าบ หาตังก่อนหาตังไว้แบบตบแรงๆฮะ ตีไปตีไป ไม่เอาแล้วไง ปั๊บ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 เอ้ยโอ้โหมันตันนานจัด มันตันโคตรนานนะท่านผู้ชม ผมไม่ได้ขยับเลยเมื่อกี้ผมโดนสตันอะไรบ้างอ่ะเมื่อกี้อุ้ยรูปสองสยองขวัญ อืม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเอาดีดีดีบน เงี้ย
Destroyed.
เสียดายเมื่อกี้ผมโดนตัน ตันหนักเลยเอ้ยคลิปเลนบนผมอยากได้ปะ อยากได้คลิป <laughs> เมื่อกี้เข้าไปโดนตันเลยจริงๆผมจะออกได้แล้วนะกด skill ulti ออกมาก็ออกได้ อืมคีสองพันเลยเหรอ เล่นลิงนี่มันต้องแบบลุ้นคีลุ้นอะไรตลอดเลยเนาะ อัตราคีเท่าไหร่ละ หกสิบหกได้อยู่ไหวชิว แล้วไง ยังยังยังไม่อุ้ยมันยิงกันติดไปแล้ว
โจมตี Abyssal Dragon
ไอ้มันรู้อ่ะเนี่ยไม่ไปหรอก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันจะนึกว่าผมไปแล้วแต่ผมยังไม่ได้ไป แต่ผมยังไม่ได้ไปว่ะ เอาแล้วเอาแล้ว
Has been defeated.
เอาแล้วเอาแล้ว ปัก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 นี่ไงเรียบร้อยตายไปแล้วหนึ่งโดนกินโดนกินซิวโดนกิน <laughs> ซิวโดนกินซิวโดนกิน ได้มาแล้วหนึ่งครับได้มาแล้วหนึ่ง โซลิเวอร์นะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ป้าบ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 
โจมตี Dark Slayer
ตีครับตีครับ อืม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 
โจมตี Dark Slayer
เฮ้ยออกแล้วในกลาง
An ally has been defeated.
ผมแยกดันอยู่เลยนะครับเอ้ยเอ้ยหูรวบแล้วยกอือ
An enemy has been defeated.
มัน ไม่ต้องมีผมหรอก
Ultimate.
Nice assist.
ดันเลยล่างไป
Nice assisting.
เรามีหน้าที่ดัน เรื่องเหมือนนาคอสเลยเนาะผม เฮ้ย
Down. Your team has destroyed a tower. Ultimate.
มันหนีหมดเลยอ่ะผมอยากเล่นบ้าง ผมอยากฆ่าบ้าง
โจมตี Dark Slayer
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
รวมตัว
อืมบอกได้ฉากเดียว <laughs> ได้ทุบแค่นิดเดียว solo rank สุดตรึงแต่เพื่อนเล่นดีครับตานี้ ผมไม่ได้เอา object ให้เพื่อนเลยนะ ฟาร์มเดียวผมก็เพื่อนทำได้เออ ป้าบป้าบป้าบเฮ้ยป้าบอีก ป้าบ
An enemy has been defeated.
อือไม่ได้คิวอีกแล้ว assist หก
Dark Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมสู้ ผมสู้ซิลได้ไหม
Onslaught.
โอ้โหตายไปเลย
Enemy.
<laughs> ตายไปเลยนะครับผม พลังเกมนำนี่มันอะไรกัน เฮ้ยจะมีขี้แรงยังอ่ะ
The future of mechanical life is not a game of war.
มูลามาสาแล้วก็ดาบแดงเนาะ เล่นล่างผมคลอง เฮ้ยฝั่งนู้นเขาไม่มาสู้แล้วท่านผู้ชม ฝั่งนู้นเขาไม่มาสู้แล้วอู้อู้อู้
Team has destroyed a tower. Shut down. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไล่อะไรปานั้น เคลียร์คลิปไปก่อนฮะเรา <laughs> คุยกับคลิปอย่างเดียวชีวิตนี้ เฮ้ย
An enemy has been defeated.
ปั๊บปั๊บเฮ้ย ปั๊บปั๊บมันโดนตันก่อนนะท่านผู้ชมเฮ้ยเสียดายนะเมื่อกี้โดนเรียหน้าโป๊กไป ไม่งั้นได้ combo แบบตุ้มตั้มเก็บสอง
โจมตี Abyssal Dragon ศัตรูยังไม่เกิด
ไม่เป็นไรวันนี้มารีวิว skin เฉยๆนะฮะ ไม่ได้โชว์โหดโชว์ช่ำนี่ skin แต่ผมว่ามันแรงดีนะเนี่ยมันตึกตักเอ้ยเอ้ย
โจมตี Abyssal Dragon
An ally has been defeated.
ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ยังไงเก็บสองแบบตึงๆนะครับผม อย่ามาสู้กับลิงฉันเพราะว่าลิงฉันดูดเลือดสิบหกนะครับผม
โจมตี Abyssal
<laughs> ต้องออกเดอะบีด้วยรู้รู้เรื่อง รู้ออกเดอะบีด้วยรู้เรื่อง
โจมตี Abyssal Dragon
ถ้าผมไม่ตายก็โดนไปนะฮะ ผมอยากเข้าไปทุบมากเลยคือลิงลิง offlane มันจะมี flicker ไง flicker เข้าไปทุบอะไรอย่างเงี้ย มันจะแรงนะฮะ มันจะเข้าแบบโฉบเฉี่ยวนะฮะแต่ถ้าเป็นอย่างนี้มันแบบมันจับทางง่ายไง จับทางผมง่ายจัด
โจมตี Dark Slayer รวมตัว
ดับแดงใช่ไหม
โจมตี Dark Slayer
มา มาเลยมาเลย ป้าบป้าบ เฮ้ยรวบ เฮ้ยเฮ้ยขัดได้ด้วยหืมถ้าผมอยู่ ท่านผู้ชมว่าจะเกิดอะไรขึ้น ปล่อยแม่งบนด้วย
Dark Slayer ออกมาแล้วยังไม่พร้อม
ไปครับผมไปไป ลีน่าไม่ตายเลยว่ะ ลีน่าไม่ตายเลยเหรอมานี่ดี เฮ้ยรู้แบบโอ้โหผมน่าจะอยู่ โอ้ไม่
An enemy has
เอ๊ะอ้าว
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ปึ๊บปั๊บปั๊บ เออเออ อ้าวจบเลย <laughs> ลีน่าแบบกระจุยเลยเมื่อกี้โคตรเลย แต่มันขี้ดีว่ะท่านผู้ชม แต่มันขี้ดีแล้วผมเล่นลิงไม่เคยขี้ขนาดนี้ อ่า โอเคเลยคะแนนอันดับสามนะฮะ <laughs> เน้นค่าป้อมอย่างเดียวไอ้ตีป้อมอย่างเดียวนะฮะโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดกริ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย